สวัสดีท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านทุกท่านนะครับ ก็เนื่องจากว่ามี สมาชิกสอบถามกันเข้ามานะครับว่า พอดีผมซื้อ วงจร Power Amp ที่เป็นโมโนมานะฮะ แล้วผมจะต่อบลูทูธที่เป็นสเตอริโอกับแอมโมโนยังไง ให้เสียงออก ลำโพง ครบทั้งซ้ายและขวานะครับ วันนี้ก็เลยจะมา ต่อให้ดูนะครับว่าเราต้องทำยังไงเสียงถึง จะไปออกลำโพง ดอกเดียวครบทั้งซ้ายและขวานะครับ วิธีการต่อก็ไม่ยากนะครับ อุปกรณ์ที่ใช้ก็จะมีตัวเก็บประจุ 1 ตัวนะครับ ค่าที่ใช้ได้ก็เป็นค่าตั้งแต่ 1 ไมโครนะฮะถึง 22 ไมโครกำลังดีนะครับ ส่วนวันนี้ผมจะใช้อยู่ที่ 22 ไมโครฟารัดนะครับ 25 โวลต์นะครับ เพราะว่าผมหยิบได้ตัวนี้มาพอดีนะครับ ที่จริงค่าที่เหมาะสมจะอยู่ประมาณ 1 ไมโคร ถึง 4.7 ประมาณนี้กำลังดีนะครับ 1 ไมโคร 2.2 4.7 ไมโคร ได้หมดนะครับ แล้วก็ ตัวต้านทานครับ จะเป็นขนาดไหนก็ได้นะครับ 1/2 วัตต์ 1/4 วัตต์ 1/8 วัตต์ ได้หมดนะครับ หรือจะใช้ 1 วัตต์ก็ได้นะครับ แต่ตัวมันจะใหญ่เกินไปนะฮะ สำหรับค่าความต้านทานที่ใช้ได้นะครับ ก็ใช้ได้ตั้งแต่ 47 โอห์มขึ้นไปจนถึง 500 โอห์มเลยนะครับ แล้วแต่ท่าน จะสะดวกนะครับ ส่วนในวันนี้ผมจะใช้ค่าอยู่ที่ 47 โอห์มนะครับ ครับ วิธีการต่อก็ ไม่ยากนะครับ มาดูกันเลยครับ ขั้นแรกนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ผมขอแนะนำ วงจรที่จะใช้ก่อนนะครับ ตัวนี้ เป็น แอม class D จิ๋วนะครับโมโนนะครับ กำลังขับอยู่ที่ประมาณ 30 วัตต์ที่ 4 โอห์มนะครับ อันนี้ตอนที่ซื้อมา ทางร้านบอกว่าเป็นชิป TPA 3118 นะครับ แต่ว่าพอมาดูแล้วมันไม่น่าจะใช่นะครับ มันตัวเล็กนะครับ แล้วขาการใช้งานก็ ไม่ใช่ 3118 นะครับ เท่าที่ดูน่าจะเป็น 3110 นะครับ ก็ อย่า แนะนำว่าอย่าไปต่อใช้กับไฟ 24 โวลต์นะครับ เดี๋ยวมันจะพังเอานะครับ แนะนำที่ 12 ถึง 16 โวลต์พอนะครับสำหรับแอมป์ตัวนี้นะครับ แล้วก็บลูทูธนะฮะ วันนี้ผมจะใช้เป็นตัวนี้นะครับ LQSC นะครับ เพราะว่า จะได้ง่ายต่อการใช้งานนะครับ เพราะว่าตัวนี้สามารถ ใช้ไฟเลี้ยงได้ตั้งแต่ 5 โวลต์ถึง 35 โวลต์เลยนะครับ ผมก็จะใช้ไฟเลี้ยง ชุดเดียวกันกับตัวแอมเลยนะครับ ก็วิธีการต่อนะครับ วิธีการต่อนะครับ ก็จะใช้ ขาลบของตัว capacitor นะครับ ต่อเข้าที่ขาบวกของ Input Amp นะครับ แล้วก็ ตัวต้านทานนะครับ ทั้ง2ตัวนะครับ นี่นะครับ 2ตัวนี้นะครับ จะต่อเข้ากับ ขาบวกของ capacitor นะครับ ก็ จะพยายามต่อให้ดูง่ายๆนะครับ อาจจะไม่ได้เน้นสวยเท่าไหร่นะครับ นะครับ ทั้ง2ตัว นะตัวต้านทานทั้ง2ตัวต่อเข้ากับขาบวกของ capacitor เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ ก็ให้แยกออกมาอย่างนี้นะครับ ก็จะไปต่อกับสัญญาณ ซ้ายขวาของบลูทูธเลยนะครับ วันนี้ผมขออนุญาตเป็นการ เสียบสายนะครับ นี่ฮะ ขออนุญาตเสียบอย่างนี้เลยนะครับ ถ้าใช้งานจริงแนะนำให้บัดกรีนะครับ จะได้แน่นๆ ก็ เสร็จแล้วนะครับกาว ตัวนี้ ผมต่อถึงกับ วงจรนี้อยู่แล้วนะฮะ นะครับ กาวนะครับมันถึงกับวงจรของแอมป์อยู่แล้วนะครับเพราะว่า ใช้จากสายไฟเลี้ยงนี้นะครับก็ ถ้าเป็นไฟเลี้ยงชุดเดียวกันแบบนี้ก็ไม่ต้องต่อสายกาว หรือสายลบ input มาก็ได้นะครับต่อมาแค่บวก แต่ถ้าใช้ไฟเลี้ยง แยกคนละชุดกันก็ ต้องต่อสายลบของ input ด้วยนะครับ ก็คือสายกาวนั่นเองนะครับ นะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับ ขั้นตอนการทำก็ไม่ยากนะครับ เดี๋ยวมาลองทดสอบเสียงกันเลยว่าใช้งานได้จริงหรือเปล่านะครับ ครับผมก็ได้ทำการเชื่อมต่อสัญญาณบลูทูธเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบกันนะครับว่าเจ้าลำโพงของเราจะมีสัญญาณออกทั้ง channel ซ้ายและขวาหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมจะใช้เป็นคลิป test channel ซ้ายขวานะฮะที่ผมใช้ประจำนะครับ
Channel, right channel, right channel, left channel, left channel, left channel, right channel, right channel, right channel, left channel, left channel, left channel, right channel, right channel, right channel, left channel, left channel, left channel, right channel, right channel, right channel, left channel, left channel, left channel, right channel, right channel, right channel, left channel, left channel, left channel, right channel, right channel, right channel, left channel.
นะครับ ก็ จะเห็นว่า สัญญาณ ทั้งซ้ายและขวา นะฮะ ก็ จะ ดังออก ลำโพงของเรา ทั้งสองข้าง แล้ว นะครับ ครับก็ไม่ยากเลยใช่ไหมครับสำหรับวิธีการทำนะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ